อาทิตย์นี้เราจะพาเพื่อนๆมาร้านอาหารใต้รางวัลมิชลินกับเมนูสุดว้าวที่ห้ามพลาด และไปถ่ายรูปสวยๆที่คาเฟ่ feel ปูซานกันค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราตื่นสายกันมากและก็หิวมากเลยมาหาร้านอาหารที่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ถึงแล้วค่ะร้านหมอหมูดงร้านอาหารพื้นเมืองใต้สไตล์ภูเก็ต ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านหมอหมูดง ร้านจะติดกับป่าชายเลนแบบนี้เลย บางวันก็จะมีโอกาสเจอน้องปลาตีนด้วยนะ นี่ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ เดี๋ยวยังขาดอีกอันนึงนะคะ ชึบชึบข้าวนะคะ เขาทำเป็นรูปเต่า เต่าไหม น่าจะเต่าแหละ ใช่ แล้วก็อันนี้ทีเด็ดนะคะ ข้างในมันจะเป็น เป็นเครื่อง feel เครื่องเอ่อเครื่องแกงแบบห่อหมกอะไรเงี้ย ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดนะคะอืมนี่นะคะ เราจะมากินต้มกะทิใบเหลียงกุ้ง ดูกุ้งสิ ตัวเบ้อเริ่มเลย เห็นปะอืมดีมาก กุ้งคือดีมาก อันนี้คือมะเขือ มะเขือทรงเครื่องค่ะ มะเขือนะคะกินกับข้าวเดี๋ยวมันจะเผ็ดอืม อืม เผ็ด อันนี้คือสามชั้นทอดใบมะกรูด ปกติเราอะจะกินหมูคั่วเกลือเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยเราอยากลองกินอันนี้ดู หวานหวานนี่นะคะ เป็นผลไม้กับน้ำปลาหวานค่ะ ก็จะเอามาเสิร์ฟให้ตอนที่มาเสิร์ฟกับน้ำนะคะ ปกติแล้ว เราก็กินอิ่มแล้วครับ อิ่มไหม
อิ่มค่ะ
มื้อนี้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้หกร้อยหกเก้าห้านะคะ
หกเก้าห้า อืม ก็ถือว่าไม่แพงนะ
อืม ใช้ได้
อืม เรามาสองคนอะชอบกินแบบครอบครัวตลอดเลยอะ <chuckles>
กินแบบ
ครอบครัวใหญ่
เพราะว่ามันยังอยากกินหลายอย่างไง
ใช่
เออ แล้วก็เลยต้องสั่งเยอะ บางทีก็กินไม่หมดหรอก บางทีก็เหลือกลับบ้านตลอด
นี่ยังดีที่แพ้หมึกนะ ไม่งั้นหมึกน้ำดำต้องกิน
หมึกน้ำดำต้องเข้านะคะ รับสมัครเพื่อนกินหมึกน้ำดำหนึ่งคนนะคะ <laughs> ก็มาต่อกันที่ร้านคาเฟ่นะคะ เป็นร้านที่วิวดีมากๆ feel แบบปูซานปูใจ เข้ามาจอดรถในมัสยิดนี้นะคะ ให้จอดในมัสยิดนี้ได้นะ
มีโต๊ะไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ทราบ นี่นะคะวิวดีมาก แล้วอยู่ตรงนี้เอง แต่ร้านเล็กนิดเดียว เดินมาไม่ เอ้ย ไม่ใช่เดินมาสิ ขับมาไม่ไกลจากร้านหมอหมูดงเท่าไหร่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย